อ่า ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันสนับสนุนให้ฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น
ครับ
ร่วมกันสนับสนุนนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ครับ
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน
ครับ ครับ
นะหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
ครับ
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
ครับ
นะ ฉะนั้นให้จับกุมตัวนาย
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เลยนะ
ครับเขาทำแต่งานครับ
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่จะแจ้งสิทธิ์เราก่อนนะ
ครับ
อ่าเรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะ
ครับ
คำให้การสามารถใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลได้
ครับ
นะอ่ามีสิทธิ์แจ้งให้ญาติทราบถึงการจับกุมครั้งนี้
ครับ
นะครับแต่ต้องไม่ขัดขวางการจับกุมนะมีสิทธิ์พบหรือปรึกษาทนายหรือผู้ซึ่งจะเป็นทนายได้
ครับ ครับ
นะมีสิทธิ์รักษาพยาบาลเมื่ออาการเจ็บป่วย
ครับ
เดี๋ยวพี่ต้องนำตัวเราไปทำบันทึกจับกุมแล้วส่งต่อโรงพักรับผิดชอบโอเคไหม
พาตัวไปที่โรงพักเมืองชุมพร
เราต้องจับนะ โอเคครับ
แล้ว
ไอ้นุ่มลงถือก็ได้เพราะเองลงก่อนเพื่อน หลังสวน สถานีแรก ต้องไปนะ มีมีแกไขด้วย อันนี้นั่งเลยนี่ลงก่อน
แล้วกุญแจไหม
ดังเยอะ